กุ้งเด็ดหัวทอดราดน้ำปลา ผัดผงกะหรี่นะครับกินง่ายๆอยู่บ้านครับตามสไตล์คนดินแดง สวัสดีครับคนดินแดง 32 ครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาเฮ็ดกับข้าวกินครับเอาของกินมาฝากอีกแล้วครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ด2เมนูนะครับมื้อนี้ นะครับกุ้งปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนี่สิเป็นอาหารแห้งครับพิเศษแน่ นี่ครับ อันนี้เป็นกุ้งเด็ดหัวนะครับกุ้งตากแห้งเด็ดหัว อันนี้นี่มาจากปากพนังนะครับ นครศรีธรรมราชปากพนังนะครับนี่ตัวนี้ กับพอดีพี่เขยคนดินแดงเป็นคนปากพนังเนาะครับเนาะแต่บ้านเพิ่นเฮ็ดไอโตกุ้งเด็ดหัวเนี่ยเพิ่นก็ได้ส่งมาให้กินน้ำครับนี่ อันนี้โอ้แพงอยู่ด้วยครับเนี่ยนี่เพิ่นขายโลละพันว่าซั่นเพิ่นว่า เนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวไอโตกุ้งเด็ดหัวเนี่ยเดี๋ยวคนดินแดงเสียวไปเฮ็ดไอโต เป็นทอดน้ำปลานะครับเนาะ ทอดกรอบแล้วก็เอาไปทอดแล้วก็เอาไปเฮ็ดทอดน้ำปลาต่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งไอตัวส่วนผสมหลักๆมันก่อนครับ กะอย่างที่บอกนะครับผัดผงกะหรี่เนี่ยกะนี่นะครับมื้อนี้จริงๆเขาที่ใส่เป็น เนื้อหมูเนื้อไก่กันเลยนะครับแต่มื้อนี้คนดินแดงเอานี่ครับที่มีอยู่ในร้านก็มีกุ้งกับปลาหมึกนะครับเนาะแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวไปใกล้ๆอันนี้สิเป็นโตที่ใส่กับผัดผงกะหรี่นะครับมันก็สิมีโตนี่นะครับเป็นขึ้นช่ายนะครับ หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่ซอย ต้นหอม กระเทียมสับ นะครับ โตหลักๆมันเลยครับผัดผงกะหรี่นี่เขาก็ต้องมีผงกะหรี่ครับผงกะหรี่นี่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับยี่ห้ออย่างก็ได้นะครับแล้วก็คนดินแดงสีใส่นมข้นเข้าไปนั่งครับใช้นมข้นจืดนะครับ พริกเผานะครับพริกเผายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใส่แล้วก็ซิมีไข่ไก่ครับที่ใส่ผัดผงกะหรี่นะครับเนาะส่วนเครื่องปรุงทั่วๆไปเนี่ยไอ้พวก น้ำปลาซอสหอยนางรมน้ำตาลเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เป็นทั่วไปนะครับเนาะพวกแป้งนัวเฮาเดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดพร้อมกันครับว่าปรุงยังไง ไปครับ มาอยู่ศูนย์ปฏิบัติการแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเฮาสิว่าปรุงไอ้ตัวน้ำที่ใส่ผัดผงกะหรี่นะครับเนาะก็เริ่มจากเดี๋ยวเฮาตอกไข่ลงไปเลยครับเนี่ยไข่ไก่นะครับมื้อนี้เฮ็ดกินจานเดียวครับใช้2ฟอง นะครับตอกไข่ลงไปก่อนเลย ตอกไข่ลงไป วางเปลือกไข่อยู่นี่ก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวคนดินแดงสิเติมตัวนี้เข้าไปเลยนะครับเป็นพริกเผานะครับน้ำพริกเผา เนี่ย ใส่ไปประมาณ นี่นะประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ตีได้เลยครับตอนนี้แล้วก็ตีให้เข้ากันได้เลยนะ ให้น้ำพริกเผามันแตกโตจังหน่อยครับตอนนี้ มันบ่แตกหลายบ่ต้องย่านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาลงไปพัดมันถือความร้อนเนี่ยมันก็สิแตกโตเองครับ นะครับพอได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บนี่ อันนี้เผาก่อนนะครับเติมนี่ครับ นมข้นจืดนะครับยี่ห้อยังก็ได้ครับเติมลงไปครับ บ่ได้ตวงครับกะเอานะครับตามที่เคยเห็นเนาะ เติมนมข้นจืดแล้วนะครับเนี่ย มันก็สีออกเนี่ยครับ มันสีออกหน้าตาสีสันประมาณนี้ครับนี่ นะฮะ มันสีมี แดงๆของน้ำพริกเผาพร้อมนะครับ มื้อนี้ขาดอย่างหนึ่งครับขาดน้ำมันพริกเผาจริงๆแล้วเวลาพัดแล้วนะครับพัดแล้วเนี่ยเอาน้ำมันพริกเผาตักละลาดนี่สีงามครับคือจังลาดก็เห็ดนะครับเนาะ อ่ะที่นี่ห้องปรุงรสครับ ปรุงรสกะอันนี้พอดีคนดินแดง นี่ครับมาเป็นพ่วงสีเลย พอดีเฮ็ดตามสั่งเนาะครับแล้วก็เฮ็ดจังสีไว้อยู่แล้วนะครับก็ปรุงง่ายจังหน่อยอ่ะเริ่มใส่ครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาล ก็อย่างที่บอกนะครับเขามีพริกเผาแล้วเนี่ยน้ำตาลเขาใส่นิดเดียวพอนะครับพอตัดรสเข้มรู้สึกว่าพริกเผาซึ่งมีความหวานในโตอยู่แล้วนะครับอันนี้น้ำตาลนี่คนดินแดงที่ใส่ไปประมาณนี้ครับครึ่งช้อนชานะครับใส่เข้าไป อันนี้ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับซอสปรุงรสฝาเขียว เนี่ยครับ ถ้วยหนึ่งนะครับ2ช้อนชาครับ นะครับประมาณ2ช้อนชานะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวเท่ากันครับ2ช้อนชาใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับซอสหอยนางรมนี่ใส่ คนดินแดงใส่1ช้อนนะครับพูนๆนะครับ1ช้อนชาพูนๆนะใส่เข้าไป นะครับเห็นที่เป็นน้ำเรียบร้อยครับพวกซอสพวกอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะ อ๋อเฮียซ้ำ เย็บครับอันนี้เย็บมองเดี๋ยวเพชรจังสีเวลาพัดขายสิง่ายครับประมาณนั้น ต่อไปนะครับเติมนี่ครับ พริกไทยนะ มานะครับตอนนี้แป้งนัวอำพรางในขวดน้ำตาลนะครับแป้งนัวใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับเราจะมักนะครับเด้อ ใส่เข้าไป นิดนึง บาดนี้ก็คนครับแล้วก็ลองซิมเบิ่ง นะก็ตีคนให้เข้ากันเนาะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวซิมเบิ่งเพราะว่าเวลาเฮา ซิมจากตรงนี้ได้เลยครับเพราะว่าเวลาซิมจากตรงปั๊บนี่เป็นยังไงกับพัดออกมาจังซั่นแหละครับก็ซิมตามมักเนาะครับเนาะถ้าขาดเข้มขาดหวานก็เติมเข้าไปครับตรงนี้ นะ ซิมจังสิครับง่ายๆครับซิมแล้วครับวันนี้ โอเคละคนดินแดงของสำหรับคนดินแดงนี่ว่าโอเคแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มผัดกันครับวันนี้ ครับกับเปิดแก๊สครับวันนี้ ก่อนผัดก็เปิดแก๊สนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันครับน้ำมัน บางคนล่างกระทะนี่เฝ้าๆแล้วบ่ทาน้ำแห้งเอาน้ำมันใส่น้ำเด่นใส่มันโป่งใส่เลยครับนี่ห้อนกันเลยครับ ครับ กระเทียมสับครับลงเลยครับ อาหารทะเลที่เราจะไว้กุ้งหมึกครับลงได้เลย โอ้ควันมาเนี่ย ผงกะหรี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับผงกะหรี่ตอนนี้ ครับ ใส่เข้าไปเลยผงกะหรี่ ครับเรียบร้อย แล้วก็พัดให้หอมครับวันนี้ เติมหอมใหญ่ครับแต่ว่าโตต้นหอมกับขึ้นช่ายนี่ที่หลังนะครับเนาะเอาตอนสุดท้ายเลยอันนี้ใส่หอมใหญ่เข้าไปครับ หอมใหญ่ เริ่มหอมแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวคนดินแดงสิเติมพริกไปหน่อยนึงนะครับเนาะเมื่อกี้ลืมบอกเพิ่มสีสันหน่อยนึงครับให้มันเป็นตาแซ่บแน่จังหน่อย พอผัดปุ๊บกระทะร้อนแล้วครับที่นี่ห้องกันนี่ครับ ที่เราปรุงไว้ครับเนี่ยเทลงไปเลยครับ แซ่บครับ แล้วแต่คนมักนะครับ ตัวไข่มันสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ คือบางคนก็สิมักแบบแข็งๆจังหน่อยแต่ว่าบางคนก็เอาพ่อให้มันแบบคนๆเหลวๆนะครับมันสีกำลังง่ามกำลังแซ่บครับนี่ ครับเนี่ย สุดท้ายนะครับก็เป็นต้นหอมกับตัวขึ้นช่ายนะครับเอาลงได้เลยครับ เรียบร้อยครับ อย่างแรกของเราครับกุ้งหมึกผัดผงกะหรี่ประมาณนี้นะครับคนดินแดงสิบ่ผัดแห้งหลายนะครับประมาณนี้มันพอมีน้ำ ออกเยิ้มๆนะครับเป็นตาแซ่บเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับ ครับอีกเมนูหนึ่งครับ นี่ครับกุ้งเด็ดหัวทอดน้ำปลานะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวตั้งน้ำมันนะครับก็ ห่อนเขาก็ทอดแป๊บนึงนะครับเพราะว่าก่อนมันสุกไงครับต้องระวังอย่าให้ไหม้น้ำมันห่อนเขาก็ทอดเลยครับวันนี้ ลงเลยครับ อันนี้แป๊บเดียวนะครับทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับนี่ตอนนี้ สังเกตครับพอลงไปมันสิฟูครับแล้วก็พอน้ำมันมันเริ่มบอพยศแล้วนี่ครับนี่อันนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วครับแต่เดี๋ยวเข้าไปพักไว้เลยครับ ได้แล้วครับตรงนี้เดี๋ยวไปพักที่ตะแกรงไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเขาเฮ็ดน้ำปลาปั๊บแล้วค่อยเอามาคลุกเทีนึงครับ เดี๋ยวพักนี่นะฮะเป็นกุ้งที่เราทอดไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาปรุงน้ำปลาครับวันนี้ เปิดแก๊สนะครับ ง่ายๆครับตัวนี้ เติมน้ำนิดนึงนะครับเป็นน้ำเปล่านะครับ พอประมาณ นะครับนิดนึง ครับ แล้วก็ ครับน้ำตาลทราย นะ เดี๋ยวคนดินแดง ถ้าไฟมันแห้งก็รีไฟก่อนนะครับตอนเขาปรุงน้ำตาลทรายนะครับประมาณ2/3ช้อนโต๊ะลงไป นะครับ แล้วก็น้ำปลาครับน้ำปลานะครับ ให้เข้มน้ำกับน้ำปลาหลายกว่านะครับเนาะน้ำปลาประมาณช้อนครึ่งนะครับช้อนโต๊ะครึ่ง สำหรับหนึ่งที่นะครับ โรยพริกไทยไปหน่อย นะครับ เพิ่มสีสันครับเป็นซีอิ๊วดำนะครับเอานิดเดียวพอนะครับพอเพิ่มสีนะครับ นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ ลองซิมมึงครับอันนี้ ขาดหวานเดี๋ยวเติมน้ำตาลนิดนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ห้องเปิดแก๊สเล็งเปิดไฟแก๊สธรรมดาครับปกติปั๊บแล้วเอากุ้งที่เราทอดไว้ลงไปเลยครับ คลุกครับ แล้วก็เอาพ่อคลุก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 นะครับเนาะกับน้ำปลาที่เราปรุงไว้นะครับให้ทั่วกัน เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปตักใส่จานกันครับ เรียบร้อยครับ2เมนูของเฮาครับวันนี้ครับนี่ อันนี้กุ้งเด็ดหัวทอดราดน้ำปลา นะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งหมึก ผัดผงกะหรี่นะครับ โอ้ยมื้อนี้ก็ใส่กุ้งตัวน้อยพอดอกกุ้งดินแดงคนดินแดงใส่กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับน้อยแห้งสิเป็นตาแซ่บแต่มื้อนี้มันคนดินแดงเอาเท่าที่มีครับในตู้เย็นมาเฮ็ดเนาะครับเนาะประมาณนี้ นะครับสีสันอย่างที่บอกครับถ้ามีน้ำมันน้ำพริกเผาเนี่ย เอามาห้อยหนานี่แห้งสีงามครับมันสิเป็นแดงๆเป็นจุดๆอยู่ครับ ครับเนาะ เป็นไงครับบ่ยากเนาะครับเนาะ2เมนูง่ายๆครับก็เดี๋ยวลองเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเบิ่งนะครับเด้อเฮ็ดกินครับใส่กุ้งตัวใหญ่ๆก็แซ่บครับกุ้งถ้ามีกุ้งสดเนาะครับเนาะกุ้งนี่หัวมันพร้อมเนี่ยเอามาผัดนี่แห้งสิได้มันกุ้งแห้งสิแซ่บครับแต่ว่ามื้อนี้ก็คนดินแดงเอาเฉพาะที่มีในตู้เย็นมาผัดให้เบิ่งก่อนนะครับว่าผัดจังไดนะครับส่วนวัตถุดิบนี่เราสามารถเลือกสรรได้ครับ ก็ มื้อนี้ก็คือสิปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ